ก็ได้แล้วนะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน อันนี้ก็คือคุกขี้ไก่นะคะ ทุกคนที่ไม่กล้าเดินเข้าไปอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ ไปกางเต็นท์ริมทะเลกันนะคะ นี่ครับเราพาหมามาด้วย เป็นครั้งแรกของเราและของหมาด้วยค่ะ เราจะไป กันที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง จันทบุรีแล้ว ข้างทางก็จะเป็น ไร่ทุเรียนนะทุกคน เรามาถึงทะเลแล้วครับ ว้าว ข้างหน้าเราก็จะเป็นทะเลแล้ว ว้าว เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะทุกคนตอนนี้มาเดินซื้อกับข้าวที่ตลาดจันทร์สวัสดิ์นะคะ
วันนี้มีตลาดนัดค่ะทุกคน ปกติตรงนี้ก็จะเป็นขายอาหารสด ขายกับข้าวอะไรพวกนี้นะทุกคน ห่างจาก ตรง ลานแคมปิ้งของเราอะค่ะ เดินทางประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ มาถึงที่นี่ค่ะทุกคน
ทุกคนดู อันนี้หอยแมงภู่ นี่ไง อันนี้หอยแครง โลละร้อย ร้อยแปดสิบบาท ก็ตัวไม่ค่อยใหญ่นะทุกคน เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นพวกปลา ปลา คือลงรถมาคือแบบ กลิ่นทะเลเลยจ้ะ ชมพู่ไหมจ๊ะ นี่ก็จะเป็น ปลาหมึก นี่เป็นปลา อุ้ย กิโลละยี่สิบห้าบาท ถูกมาก เอาไหมคะ
อันนั้นจะเป็นห้าสิบค่ะ ห้าสิบอันนี้จะร้อยหนึ่ง
เอาแบบไหนดี
อันนี้ หอยแครง ถุงละร้อย อุ๊ย อันนั้นหอยอะไรเอ่ย
อะไรหอยอะไรครับ
อันนี้ค่ะ
หอยโข่งทะเล
ฮะ ตัวใหญ่มาก หอยอีหยัง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ บรรยากาศ ที่เรามากางเต็นท์ริมทะเลนะจ๊ะ ว้าว
เย็นแล้วนะคะทุกคน ประมาณหกโมงกว่าแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
คือดีอ่ะ
ลมดีมากเลยนะคะ น้องที่ดูแลสถานที่ตรงนี้เขาบอกว่าเมื่อวานนะคะร้อนมาก แต่วันนี้อากาศเริ่มเย็นลง โชคดีของเราเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าตอนแรกเราก็คิดอยู่ว่าถ้ามันร้อนเราน่าจะนอนไม่ได้ค่ะ วันนี้เรามาถึงก็ประมาณบ่ายสองโมงแล้วนะคะทุกคน เราก็เลยไม่ได้โซนด้านหน้านะคะ ลุงบอกว่าถ้าจะได้โซนด้านหน้าต้องมาตั้งแต่เช้ามืด ตรงนู้นที่เรามองขึ้นไปตรงนั้นคือจุดชมวิวเนินนางพญานะทุกคน
ตอนนี้เวลา เท่าไหร่ ตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ บรรยากาศตอนนี้คือแบบว่า เสียงคลื่น เสียงไก่ขัน แล้วก็เสียงนก ว้าว <laughs> บรรยากาศประมาณนั้นเลยทุกคน แล้วก็นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ครับ เจ้าตัวป่วนเดินทั้งคืน
วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่เรามาถึงแล้วนะคะทุกคน ตื่นเช้ามาเราทานขนมปังรองท้องแล้วก็ตอนนี้อาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเดินทางไปหาดแหลมสิงห์นะทุกคน คือเมื่อวานเนี่ยไปดูอะไรนะ หาดเจ้าหลาวมาแล้วนะคะ วันนี้อยากจะไปชมหาดแหลมสิงห์ค่ะทุกคนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เมื่อวานเราไปดูหาดที่เขาเคลมกันว่าสวยที่สุดในจันทบุรีมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจะเดินทางไปหาดแหลมสิงห์ค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้จะไปดูคุกขี้ไก่ด้วยครับ
ทุกๆครั้งที่ขับผ่านอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะทุกคน จะมีรถจอดอยู่สองฝั่งข้างทางเยอะมาก วันนี้ก็เลยมาจัดกันเลยจ้ะ
จริงๆไม่รู้นะคะทุกคนว่าร้านนี้ขายอะไร แต่รู้ว่ามันต้องขายของกินแล้วเคยผ่านแล้วเห็นรถเยอะมาก
วันนี้ได้มากินแล้วนะจ๊ะ ทุกคน ร้านนี้เวลาผ่านมาทีไรแบบ คนเยอะมากทุกครั้ง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือร้านส้มตำ มาครั้งนี้ก็เลยได้แวะจ้า ได้ลองชิมแล้ว อร่อยมากค่ะทุกคน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแบบ รถจอดเยอะมาก ทุกครั้งที่ผ่าน
ร้านจะอยู่ตรงพอข้ามสะพานไปแป๊บเดียวก็จะเจอร้านแล้วนะทุกคน จุดสังเกตง่ายมากเลยคือจะมีรถจอดเยอะมากค่ะ มาทุกครั้งเยอะทุกครั้ง
อันนี้คือ คุกกี้ไก่นะทุกคน เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจันทบุรีนะจ๊ะ เดี๋ยวทิพจะ ทิพไม่แน่ใจว่าแบบมันเข้าดูข้างในได้ไหมนะ นี่ทุกคน เป็นอย่างนี้ครับผม อุ๊ย นี่ไงมันเข้าไปได้อยู่ นี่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  เขาให้เข้าไหมนะ ที่ไม่รู้นะ ก็น่าจะเข้าได้แหละเนาะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน อันนี้ครับคือคุกกี้ไก่นะคะ ทุกคนที่ไม่กล้าเดินเข้าไปอ่ะ เอาจริงๆ <laughs> กลัวไม่กล้าเดินเข้าไป แต่ว่า ก็น่าจะมีคนเดินเข้าไปอยู่แหละ นะ อุ๊ย โอ้ย โอ้ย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  นี่นะคะทุกคน
ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะทุกคน หรือที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าป้อมฝรั่งเศสนะ ป้อมปืนฝรั่งเศสนะคะทุกคน เพราะว่าฝรั่งเศสเขาใช้ไว้กักขังคนไทยในสมัยนั้นนะคะ
วันนี้เรานอนเต็นท์เป็นวันที่สองนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังออกไปหาซื้อของกินกันจ้ะ
วันนี้เราขับรถจากเนินนางพญาแคมปิ้งของเรานะทุกคน มาซื้อของสดที่ อะไรนะ หาดเจ้าหลาวค่ะ บริเวณทางลงหาดเจ้าหลาวนะคะ จะมีร้านขายของสดอยู่ เขาทำให้เลยนะคะทุกคน เขาคิดค่าทำกิโลละ สี่สิบ บาทค่ะ ในการทำปิ้งย่างนะคะ ถ้าเป็นพวกลวกพวกต้มเนี่ย เขาจะทำให้ฟรีเลยนะคะทุกคน
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปดู เจดีย์กลางน้ำนะคะทุกคน นี่ พี่ที่ อ่า ที่ที่เจ้าของที่พัก ที่กางเต็นท์เราเขาให้ยืมมอไซค์ค่ะทุกคน
ไปจ้า เรามาถึงแล้วครับผม เจดีย์กลางน้ำ ใกล้ที่พักเราประมาณสองร้อยเมตรครับผม ไปกันเลย เอ้า เป็นสะพานไม้นะทุกคน คือที่เนี่ยค่ะ ถ้า ไม่มาหน้านี้อะนะ น้ำก็จะท่วมนะคะ ก็จะไปไม่ได้ อุ้ย พี่นี่ไงที่พักที่เดียวกับเรา เย้สวยจัง น้ำใสมากเลยอ่ะ อืม อืมฝั่งนู้น เจดีย์ตรงนู้นนะทุกคน นี่นะคะ
สะพานไม้แห่งนี้นะทุกคนเขามีเขียนประวัติไว้เหมือนกันนะคะ ว่าสร้างขึ้นด้วยจากความศรัทธาน้ำพักน้ำแรงของคนในชุมชนแล้วก็ ผู้นำต่างๆนะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการเลย ใช้เวลาในช่วงน้ำลง เก้า วัน เก้า คืนในการสร้างสะพานไม้นะทุกคน ส่วนเจดีย์ก็ไม่ทราบว่าสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะทุกคน จากที่สอบถามชาวบ้านนะคะ บอกว่าตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแล้วค่ะ และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะ ทุกคนที่มาจันทบุรีก็อย่าพลาดที่จะมาชมนะคะ และวันนี้ทิปก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ วันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดแล้วมั้งนะทุกคน ทริปกางเต็นท์ริมทะเล สามวันสองคืนของทิปก็จบลงแล้วนะทุกคน เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ